โอ้ อ่ะหมุนไปเรื่อยๆเลยเนาะ free spin ของเราลุยจะได้เท่าไหร่นะคะยังเงียบๆอยู่เลยนะ13 บาทมาแล้วเพื่อนๆ อ้าวมาอะไรมาเฟืองมาอะไรหรือเปล่าไม่รู้ชื่ออะไรวะ มาไฟมาเฟืองเนาะ มา19 บาท ได้แค่นี้เองเหรอมาสับปะรด big win โอ้โหเพื่อนๆ big win เฉยเลยนะคะ ได้เท่าไหร่โอ้โห mega win เข้าไปแล้ว ซูเปอร์หรือเปล่าเพื่อนๆซูเปอร์หรือเปล่าโอ้โห super mega win นะคะ270 บาทจ้าโอเคได้อยู่นะคะ มา อ่ะเหลืออีก2 free spin นั้นเพื่อนนะ โอ้โหองุ่นเฮ้ยองุ่นหรือเปล่าวะ big win เสย โอ้โห56 บาทนะคะเพื่อนมา50 สตางค์ไม่ต้องนับนะคะ มา อ่ะโอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะโอเคนะคะเกมนี้นะคะเราก็เคยได้เล่นไปแล้วเนาะนะคะมาเกมนี้นะคะเดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่2 บาทหรือเปล่า1 บาทนะคะสูงสุดอยู่ที่ 4,000 บาทนะเพื่อนนะอ่ะโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น bet อยู่ที่5 บาทดีกว่านะคะมาโอเค วันนี้นะคะทุนของเรา300 บาทนั้นเพื่อนนะอ่ะโอเคนะคะเราก็ไม่ขอไปดูตารางอัตราจ่ายนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพื่อนนะอ่ะก่อนที่เราจะเล่นนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุน300 บาทนะเพื่อนมาจะ300ตรงนี้นะคะจะทำกำไรได้ให้เราเท่าไหร่นะโอเคมาหมุนไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย scatter โอ้โหเข้าเฉยนะคะ โอ้โห scatter มาเฉยเลยหมุนไม่กี่รอบเองนะเพื่อนนะเป็นไงคะมาเราได้ free spin 8 รอบนะคะมาเรากดสตาร์ทไปได้เลยนะจ๊ะโอ้โหเมื่อกี้นะคะตกใจ scatter นะคะ แม่ หมุนหมุนอยู่นะคะหันหลังแป๊บเดียวหันมาโอ้โห scatter เข้าเฉย โอ้ อ่ะหมุนไปเรื่อยๆเลยเนาะ free spin ของเราลุยจะได้เท่าไหร่นะคะยังเงียบๆอยู่เลยนะ13 บาทมาแล้วเพื่อนๆ อ้าวมาอะไรมาเฟืองมาอะไรหรือเปล่าไม่รู้ชื่ออะไรวะ มาไฟมาเฟืองเนาะ มา19 บาท ได้แค่นี้เองเหรอมาสับปะรด big win โอ้โหเพื่อนๆ big win เฉยเลยนะคะ ได้เท่าไหร่โอ้โห mega win เข้าไปแล้ว ซูเปอร์หรือเปล่าเพื่อนๆซูเปอร์หรือเปล่าโอ้โห super mega win นะคะ270 บาทจ้าโอเคได้อยู่นะคะ มา อ่ะเหลืออีก2 free spin นั้นเพื่อนนะ โอ้โหองุ่นเฮ้ยองุ่นหรือเปล่าวะ big win เสย โอ้โห56 บาทนะคะเพื่อนมา50 สตางค์ไม่ต้องนับนะคะ มาไปเรื่อยเลยเนาะเหลืออีก1 free spin นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเพื่อนนะว่า ทุน300 บาทจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะโอ้โห big win อีกแล้ว องุ่นนะเพื่อนนะได้มาอีก69 บาทนะคะโอ้ยสุดยอดเลยนะเกมนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะโอ้โหรวมยอดมา448 บาทจุด25 สตางค์นะคะโอเคเลยนะจ๊ะอ่ะ โอเคเนาะนะคะคลิปนี้นะคะเราได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะแต่ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากเล่นเกมเดียวกับเราก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์เข้าไปสมัครนะคะหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเรายินดีบริการให้24 ชั่วโมงเลยนะเพื่อนนะ scatter ไม่เข้านะเพื่อน อ่ะหมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะคะแต่เราก็หมุนไปเรื่อยๆกันก่อนเนาะว่า มันจะเข้าให้อีกหรือเปล่านะคะแต่เมื่อกี้นะคะตกใจนะหมุนไม่กี่รอบเองนะ scatter เข้าเฉยเพื่อนๆงงว่ะ อ่ะหมุนไปเรื่อยเลย กล่องปริศนาไปไหนวะทำไมไม่มาสักที โอ้โหใครที่อยากเล่นนะคะบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนนะคะทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะคะ bet ของเรานะคะในค่าย PG เนาะนะคะส่วนมากก็จะเป็น bet ขั้นต่ำ1 บาทนั้นเพื่อนนะสำหรับใครทุนน้อยก็สามารถแนะนำให้เล่นเว็บนี้เลยนะคะโอ้โหเว็บนี้นะคะเว็บตรงมั่นคงปลอดภัย 100% แน่นอน นะคะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อนนะ เรามาดูกันนะคะว่ากล่องปริศนาจะมาหรือเปล่านะคะ scatter จะเข้าหรือเปล่าเนาะนะคะ เข้าแค่รอบเดียวเองนะเพื่อนนะ ไม่เป็นไรเราก็ยังได้กำไรอยู่เนาะนะคะ เหมือนมันจะโยนกล่องเลยนะเมื่อกี้นี้ ทำท่าเข้า เฮ้ย scatter มา2ตัวว่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่อย่าลืมนะคะใครที่มาชมคลิปนี้แล้วนะคะเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ มากล้วยได้อยู่ เบ็ด5 บาทนะเพื่อนนะ โอ้โหโคตรจะเกลือเลยนะ อ่ะโอเคเนาะมาสำหรับคลิปนี้นะคะกำไรของเราก็ได้มาแล้วเนาะนะคะอ่ะทุน300 บาทนะคะเราได้มากำไร300นะคะรวมเป็น600เนาะนะอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแต่ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากเล่นก็สามารถ คลิกลิงก์ไลน์เข้าไปสมัครนะคะนะคะ บอกเลยนะคะว่าเว็บนี้เว็บตรงแน่นอนนะคะอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า